มาแล้วทุกคนนะครับผมในวันนี้ผมก็จะมาเล่นเจ้าตัว Yatta กันเลยดีกว่านะเจ้าตัวพิยาต้าฟันลาบูบูนะครับผมโอ้โห คือแบบว่าฟันของเธอคือเหมือนลาบูบูเป๊ะเลยไม่เชื่อก็เอาภาพแปะไปเลยแบบนี้เลยอ่านี่เลยนะครับผมโอ้โหนึกว่าลาบูบูชัดๆอ่าโอเคต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็อยู่กับผม The NOTS Indy กันอีกเช่นเคยวันนี้ก็อยู่ในเกม dandyworld กันอีกแล้วนะครับผมโดยที่ในวันนี้ผมก็จะมาเล่นเจ้าตัวนี่เลย Yatta นะครับผมเห็นหลายคนก็บอกว่าเจ้าตัวนี้นะมันโกงมากแล้วก็ติด meta มากเลยนะครับผมเห็นอย่างนี้แล้วก็คือแบบว่าผมอยากจะเล่นมากเลยว่าเจ้าตัวนี้นะครับผมจะสามารถไปได้ถึงกี่ชั้นกันแน่นะครับโอเคก่อนที่เราจะไปกันนะครับก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาบอกคุณสมบัติกันเลยดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้นะครับผมมีดีอะไรกันบ้างนะเห็นหลายคนบอกว่ามันโกงมากเลยนะครับผมอ่าไปที่ตูสกันเลยดีกว่านะครับผมอ่าไปเลยนี่เลยนะครับผมเจ้าตัว Yatta นะตัวพิยาต้านะครับผมที่เป็นตัวธรรมดาอ่าตัวนี้มีเลือดสามหัวใจ skill check สามดาว movement speed สี่ดาว stamina หนึ่งดาว stealth สองดาวแล้วก็ปั่นเร็วนะครับอยู่ที่ห้าดาวกระเชียวเลยนะโอ้โห ตัวนี้นะครับปั่นเร็วมากๆแล้วก็แถมไม่พอนะครับตัวนี้นะครับก็เคลื่อนที่เร็วมากด้วยนะอยู่ที่สี่ดาวกระเชียวแต่ว่าข้อเสียของตัวนี้ก็คือเหนื่อยง่ายมากนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะมี stamina อยู่ที่หนึ่งร้อยเองข้อค่าจะแบบว่าโกงไปหน่อยนะแต่ว่าข้อเสียก็มีแค่เหนื่อยง่ายแล้วก็ stealth ต่ำแล้วก็ตัวนี้นะครับก็มี passive อยู่ด้วยกันประมาณหนึ่งอย่างนะซึ่ง passive นี้นะครับผมก็มีชื่อว่าพิจาต้าบาร์ตี้นะครับเป็น passive นะครับผมคือตัวตัวตัวนี้นะครับผมจะทำการ drop ลูกอมออกมาสองชิ้นนะครับผมเมื่อตัวของเธอนะครับปั่นเสร็จนะครับอ่าซึ่งลูกอมเหล่านั้นนะก็จะเป็นพวกช็อกโกแลตนะครับผมหรือไม่ก็ไอ้พวกลูกอมหมากฝรั่งนะออกมาแบบสุ่มนะครับซึ่งบอกเลยว่าจะมีโอกาสที่เราจะได้พวกช็อกโกแลตขนาดใหญ่นะครับผมโอเคแล้วก็ถ้าเกิดเราเจ็บตัวนะครับผมหรือได้รับการโจมตีนะตัวของเราเนี่ยก็จะ drop ลูกอมออกมาสี่ชิ้นกันเลยนะครับอ่าถ้าเกิดเราเจ็บนะโอเคก็จะมีประมาณนี้เลยสำหรับเจ้าตัว Yatta นะครับผมแล้วก็ในส่วนของวิธีการหาของตัวนี้นะก็บอกเลยว่าค่อนข้างจะแบบว่าง่ายมากแล้วก็ไม่ค่อยซับซ้อนนะครับผมแต่สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก็จะหายากตรงที่การซื้อตูนี่แหละที่บอกเลยว่าจะต้องมีตูทั้งหมดสิบห้าตัวเลยนะอ่าก่อนอื่นเลยวิธีการหาก็คืออย่างแรกนะครับผมนั่นก็คือเราจะต้องมี
Okay.
e-core ทั้งหมดประมาณ สองพัน e-core นะครับอย่างที่สองนั่นก็คือเราจะต้องมีตัวครอบครองไว้ทั้งหมดประมาณสิบห้าตัวนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะนั่นก็คือเราจะต้องเก็บ research ของเจ้าตัว Harvested Yatta นะครับให้ครบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจึงจะสามารถปลดล็อกเจ้าตัวนี้ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยดีกว่านะอ่าและ ticket ที่ผมใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็น ticket สายปั่นเร็วเลยนะซึ่งนั่นก็คือ V Mode แล้วก็แว่นขยายเลยนะครับผมเป็นเซตที่ผมใช้บ่อยมากที่สุดแล้วก็ใช้เยอะที่สุดแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยดีกว่านะก่อนที่ผมจะไปหาตี้นะครับเดี๋ยวผมขอฝาก
Okay.
fan art แป๊บนึงนะอ่าเดี๋ยวเราตัดไปเลยดีกว่านะที่ช่วง fan art นะครับผมอ่าสาม สอง หนึ่งซูมหน้าไปเลย ซุ่มเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจะไปกันนะครับเดี๋ยวผมขอฝากแฟนอาร์ตแป๊บนึงนะสำหรับวันนี้ก็มีเช่นเคยโอเคแปะไปเลยตามระเบียบนะครับนี่เลยนะครับผมโอเคก็ส่งมากันเยอะเลยแต่ละคนนี้คือขยันส่งกันบ่อยมากก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ที่ส่งมานะครับผมทาง Facebook Discord แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับผมโอ้โหน่าชื่นชมอย่างมากโอเคก็จะมีประมาณนี้นี่แหละที่ส่งมานะอ่ะเดี๋ยวเราตัดไปที่ลิฟต์กันเลยดีกว่านะครับพอดีผมอยากจะเล่น Yatta แหละโอเคเดี๋ยวผมขอตัดไปเลยไปแล้วเอาละครับทุกคนในวันนี้ก็อยู่กับเจ้าตัว Yatta นะหรือโตโยต้านะครับผมเรียก Yatta เลยดีกว่านะครับอ่าเจ้าตัวนี้นะโอเคว่าจะสามารถไปได้ถึงกี่ชั้นกันแน่นะครับผมโดยที่ในตี้ของเราเนี่ยก็มีน้องหมานะครับแล้วก็เจ้าตัวฝาแฝดของเราอีกประมาณสองตัวเอาล่ะเดี๋ยวเราไปนี่กันเลยดีกว่านะครับผมตอนนี้ก็โดนไล่ล่าจากตัวคอสโมโอเคเสร็จไปหนึ่งเครื่องแบบรวดเร็วมาขอแอบแป๊บหนึ่งคือมันน่ารำคาญมากเลยเจ้าตัวคอสโมเนี่ยโอเคขอเครื่องปั่นก่อนเลยแย่งก่อนอ้าวชิบหายแหละโดนแย่งเฉยเฮ้ยขอบ้างไม่ได้เหรอโอเคเดี๋ยวผมจะไปหาเครื่องต่อไปเลยดีกว่านะเหมือนว่าแถวนี้นะครับจะมีหรือเปล่าตรงนี้เลยตรงที่กุ้งปั่นนะครับผมโอ้โห
Okay.
แล้วคือแบบว่าเขาเล่นกุ้งด้วยแล้วก็ไม่พอนะครับแถมยังกด skill check พลาดด้วยนะครับผมกว่าจะเสร็จได้ก็ใช้เวลาหลายนาทีเลยดูสภาพดิคือสามคนนะครับผมกำลังรอแค่กุ้งตัวเดียวใช่ไหมเพื่อนใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะโอเคสงสัยน่าจะได้เสร็จประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งเฮ้ยอย่าตลกนะกุ้งทำไมมันช้าขนาดนี้อ่ะเอออ่ะหมาหายไปไหนอ่ะห้าวินาทีสุดท้ายแล้วสี่สามสองหนึ่งโอ้โหเกือบแล้วน้องหมาของเราก็ทันโอเค dandy ขายอะไรในชั้นแรก โอ้โห skill check ไอนาฬิกาหยุดแล้วก็ป๊อปอ่าหรือโคด้าก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเกลือแน่นอนแต่สำหรับผมนี่คือมันก็เฉยๆถ้าเกิดแบบว่าขายของเกลือในชั้นที่สิบเนี่ยคือไม่เฉยแล้วนะอันนี้ปี๊ดแตกแน่นอนโอเคก็ลืมบอกไปว่าเจ้าตัวนี้นะครับผมมันวิ่งเร็วมากอ่าวิ่งอยู่ที่ประมาณสี่ดาวแล้วก็ปั่นเร็วนะครับอยู่ที่ห้าดาวกระเชียวเดี๋ยวผมขอรีบไปแตะเครื่องก่อนเลยเครื่องแรกอย่าแย่งผมขอโอเคได้ช็อกโกแลตมานะครับผมอ่าตัวนี้นะครับมี passive ด้วยนะคือถ้าเกิดตัวนี้นะครับผมปั่นเสร็จนะเธอจะทำการ drop ไอ้พวกนี้นะครับผมโอเคตอนนี้โดนไล่ล่าจากตัวอะไรไม่รู้แต่ว่าผมขอนี้ก่อนเลยดีกว่าอ่าน้องหมาฝากล่อให้หน่อยโอเคเห่าให้หน่อยนะครับผมหลังจากนี้เราก็ไปหาเครื่องปั่นกันต่อมาอุ้ยใครตุยอ่ะน่าจะไปกุ้งแน่นอนอ่ะโอเคกุ้งแน่นอนแล้วก็ ตัว Twisted ต่อมานะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Yatta แต่ตอนนี้คือมาล่าผมแหละเพราะว่า stealth น้อยเกินโอเคหนีเข้าลิฟต์หนีเข้าลิฟต์น้องหมาอยู่ไหนรีบหนีรีบหนี Yatta ฝาแฝดของเราก็หนีด้วยอ่ะน้องหมารีบๆหน่อยสิบวินาทีสุดท้ายทุกคนกำลังรอนายอยู่มา เรียบร้อยตอนนี้ก็เหลือประมาณหกคนแล้วนะจากเจ็ดคนแปดคนให้เลือดก่อนเลยดีกว่านะครับพอดีแบบว่าน้องหมาของเราเนี่ยใกล้จะตุยเย่แล้วนะครับผมโอ้ น้องหมาที่น่าสงสารโอเคชาดิสาไฟดับซะแล้วโอ้โหโคตรดวงดีจัดๆเลย ดวงดีหรือดวงร้ายไม่รู้แต่ว่าผมขอเครื่องปั่นก่อนเลยอู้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 ตกใจตกใจทีแกนอีนี่เฮ้ยน้องหมาช่วยด้วยผมทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะนอกจากหนีอย่างเดียวอ่ะแล้วก็คือ stamina ผมเนี่ยก็อยู่แค่สิบเองอ่ะน้องหมาเห่าให้หน่อยฝากเห่าหน่อยโอเคน้องหมาฝากล่อขอบคุณมากโอ้โหขอบคุณหลายๆ เฮ้ยทำไมกันวะไอ้สเตลนี่คือน่ารำคาญโคตรๆเลยปั่นกันต่อเลยนะครับผมตัวนี้ปั่นห้าดาวเลยนะคือดูนี่สิคือแบบว่า ไอ้น้ำหมึกของเราเนี่ยที่ได้มานะครับผมก็เพิ่มมาโคตรทีเลยใช้เวลาในการปั่นนะครับก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ วิเองนะครับผมโอ้โหแป๊บเดียวเสร็จแล้วอ่ะกดสีแล้วก็โดนแรก skill check ของผมเนี่ยโอเคกดแม่นบ่อยมาได้นี่มานะครับผมลูกอมปั่นเร็วสองอันกันเลยแล้วก็เหมือนว่าน้องหมาของเราเนี่ยน่าจะรอในห้องนี้นะมาเจ้าน้องหมาน้องหมาห้าหมุนอ่าน้องหมาหมุนติ้วแหละ <laughs> น้องหมาหมุนติ้วโอ้โหน่ารักมากตอนนี้ผมก็มีไอ้ลูกอมสีม่วงสองอันแล้วก็ instruction หนึ่งอันนะครับผมซึ่งไอ้ instruction เนี่ยก็ถูก buff มานะทำให้เรานะครับปั่นเร็วขึ้นสองเท่าเลยโอ้โหเปิดมาก็แป๊บเดียวแล้วนะครับผมสองเครื่องเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวผมขอวิ่งกันเลยดีกว่านะปั่นกันเลยเดี๋ยวผมขอใช้ไอเทมก่อนเลยนะครับผมดูโอ้โห ทำไมมันเยอะขนาดนี้อ่ะปั่นเร็วเท่าไหร่เนี่ยสามเท่าเหรอเฮ้ยโคตรเยอะเลยนะครับผมดูแป๊บเดียวโอ้โหใช้เวลาแค่สิบวินาทีเองนะครับก็เสร็จเรียบร้อยบอกเลยว่าโคตรตึงและก็โคตรโกงนะครับผมตอนนี้ทุกคนก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแป๊บเดียวโอ้โหทีมโคตรตึงมารีบปั่นรีบปั่นตอนนี้ก็ปั่นสามเครื่องได้แล้วผมขอเคาะกันเลยอ่าว้าวของดีนะครับผมผมเจอมานั่นก็คือช็อกโกแลตขนาดใหญ่หนึ่งอันและก็ช็อกโกแลตที่เราได้มานะครับก็เยอะกว่าจีจี้ซะด้วยโอ้โหเอาซะแบบว่าจีจี้ของเราเนี่ยคือไร้ประโยชน์เลยนะเหมือนว่าเพื่อนของเรานะครับผมใกล้จะปั่นเสร็จหรือเปล่าหรือไม่เสร็จเพราะว่าคนสุดท้ายนะครับที่ปั่นก็คือคอสโมโอเคคอสโมแบ่งให้ผมและอ่ะปั่นกันต่อเลยดีกว่าปั่นปั่นถูถูไถๆเอาละเธอต้องดอกลูกอมออกมาแล้ว ขอหน่อยเป็นช็อกโกแลตหน่อยได้ไหม โอเคได้ skill check แล้วก็ลูกอมสีฟ้าของเกลือทั้งนั้นแต่ skill check ก็ยังดีหน่อยอ้าวและใครหายไปคนนึงอ่ะหายไปไหนอ่ะคนนึงอ่ะเฮ้ยตอนนี้รออีกประมาณสิบวินาทีสุดท้ายทีชาแน่นอนอ่ะโอ้โหไม่เข้าลิสต์ซะด้วยโอเค จบเลยเหมือนเขาน่าจะโยนเกมนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราเล่นกันต่อเลยแล้วก็เหมือนว่าในชั้นนี้นะครับผม dandy ของเราเนี่ยจะขายของโคตรดีเลยแล้วก็โคตรแรงนะครับผมนั่นก็คือ Medikit นั่นเองหรือเนียวคิกนี่เลย dandy ฉันรักนายมากขอจุ๊บหน่อยสักทีหนึ่งก็ได้ไหมอ่าจุ๊บเลย แต่ว่าจุ๊บไม่ถึงนะครับพอดีแบบว่าโต๊ะมันขวางอ่าเจอแล้วขออุ้ยกินช็อกโกแลตก่อนเลยพอดีแบบว่ามันหาง่ายโอเควิ่งวิ่งวิ่งแล้วก็ใช้ลูกอมสีส้มเลยใช้ให้คุ้มแล้วก็ใช้ให้เปลืองพอดีแบบว่าตัวนี้มาเสกง่ายเสกง่ายมากๆอ่าปั่นเร็วมาเร็วเอามา combo กับแว่นขยายก็แบบว่าโคตรโกงนะครับผมโกงกว่าเจ๊เกแล้วก็วีซะอีกคือมันตึงกว่าตัว main หลายตัวเลยนะอ่าโดยเฉพาะเจ้าตัววีนะครับผมมาชั้นต่อไปของเกลือมีแต่การ์ดรองเท้า ซึ่งการรองเท้าเนี่ยก็เป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับผม เพราะว่าตัวของผมเนี่ยมี stamina อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เอง เหนื่อยโคตรง่ายเลย วิ่งแป๊บๆก็เหนื่อย วิ่งแป๊บๆก็เหนื่อย ต้องอาศัยในการเดินอย่างเดียวนะครับ ถึงจะรอด
Okay.
โอเค ในชั้นที่ เจ็ด ก่อนเลยดีกว่า โอ้โห ห้องมืดซะด้วย และไม่มีตัว main ถือว่าดี ผมชอบมากเพราะว่าจะได้ไปถึงชั้นที่ ยี่สิบสักทีนะ โอเค แบบรวดเร็ว มาหาเครื่องปั่นแถวนี้มีไหม แถวนี้มีไหม หลงทางไปหลงทาง อู้หู อู้หู ตกใจหมดเลย ไอ้ลูกโป่งนี่ อย่าล่าผม อย่าทำผม ผมเป็นคนดี อย่าทำผม ผมไม่ดุร้ายนะ มารีบรีบรีบก่อนเลย ขอซ่อนแอบแป๊บ เจอจุดสักที ขอนี่ก่อนเลย ใช้เทมก่อนเลยดีกว่านะ พอดีมีไอเทมเหลือเฟือ มาปั่นปั่นปั่นถูถูไถไถถูถูไถไถโอ้โห อีกสองเครื่องก็เสร็จและใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีก็จบแล้วนะครับผม โอ้โห แป๊บเดียวเสร็จเลย มีสองตัวตึงก็จบแล้ว dandy oh my god dandy ขายโคตรดีเลย แต่เทปผมไม่พอ ดูสภาพ เก้าสิบสอง แต่มันขาย หนึ่งร้อย ก็ซื้อได้แค่นี่แหละ bandage อย่างเดียว <laughs> ทำไมกัน ทำไมผมถึงไม่มีสิทธิ์แตก medikit เลย ทำไมผมมีสิทธิ์แค่ bandage อย่างเดียว
Yes.
โอ้โหเพียต้าของเราก็เศร้าเลยทีนี้ แต่ทำไมฟันของเธอแบบว่ายิ้มเหมือนลาบูบูเลย อาจจะเป็นลาบูบูรุ่นนี้ไม่เจ็ดก็ได้ อ่า เดี๋ยวขอเก็บก่อนเลย oh my god ผมเจอ bandage ว่ะอุ้ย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 พิยาต้า เดี๋ยวผมขอแตกเครื่องก่อนเลยนะครับ ว่าจะได้อะไร อ่า ได้ไอ้ลูกอมสีเขียวนะครับ แล้วก็หมากฝรั่งนะครับผม ของโคตรกำน้องหมาเก็บยาเลย ยาอยู่ตรงนี้อ่ะ พอดีผมไม่ต้องการอ่ะ อยากจะ save ไอ้ช่องเก็บของซะมากกว่า แต่ตอนนี้นะครับ หลายคนก็บอกว่าแบนมาเพียบเพียบโอ้โห ใครล่าผมไม่รู้ โอ้โห มาแล้วโตโยต้าของเรา โตโยต้ายาริส <laughs> เรียกเป็นรุ่นเลยนะ สงสัยผมต้องนี่แล้วมั้ง หยิบแล้วมั้ง หรือให้คอสโม อ่ะ คอสโม
Yeah, boy.
หยิบคอสโมฝากด้วย ยา โอเค ไปกันเลยทุกคน oh my god มาทุกคน รีบรีบรีบอุ้ยอุ้ยไม่เป็นไร มียาอยู่ อ่า ใช้เลย คือยามันเยอะ ยาเยอะจนแบบว่า ผมสามารถฮิวได้ตลอด น้องหมารีบวิ่งรีบวิ่ง ระวัง อู้อู้อู้รอแป๊บ อือหือ เกือบได้เรา โอ้เย่การ์ดนี้นี่แหละ ที่ผมต้องการเทคซาวีการ์ดที่ดีที่สุดของเรานะครับผมสำหรับผมเนี่ย คือเป็นการ์ดที่ทำให้เรานะ ปั่นเร็วขึ้น ห้า วินาทีนะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับสายปั่น แต่หลายคนนะครับก็มองข้าม พอเวลาผมใส่เทคซาวีนะครับ บอกเลยว่าโคตรตึงแน่นอน โอเค น้องหมาของเรารีบล่อรีบล่อเห่ากันเลย มาเดี๋ยวไปเคลียร์ตรงนี้กันเลยดีกว่านะครับผมขอ ไม่ อะไรกันเนี่ย โดนแย่งเฉย โอ้โห bad เลย มาใช้เทพให้หมดนะครับผม ไอ้ลูกอมสีฟ้า ไอ้ลูกอมหมักฝรั่ง อ่า ใช้ให้หมด ใช้ให้หมด เร่งหน่อย เร่งหน่อย Yatta Yatta ใกล้จะเสร็จแล้วอีกนิดเดียวมากระดาษมาให้เร็วมามามาเรียบร้อยโอเคได้อะไรมาโอ้โหไอไข่ไดโนเสาร์แล้วก็ได้ลูกอมสีส้มนะครับมารีบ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 อ่ะเอาละ dandy dandy ก็ขายของเกลือแล้วนะครับผมในชั้นที่สิบซึ่งกลับมาเหมือนเดิมแหละเดี๋ยวเราเลิกกันเลยในชั้นที่สิบเนี่ยขอตัวเมสักตัวหนึ่งก็ยังดีโอ้ my god ห้องมืดแล้วก็โอ้ hell no เราเจอตัวที่ผมไม่ชอบนะครับซึ่งตัวนั้นก็คือเจ้าตัวจีจี้สายขโมยของที่แท้ true นี่แหละมันขโมยของใครไม่รู้อันตรายจัดๆมาน้องหมาเห่าหน่อยอุ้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 ยน้องหมาทำไมทำไมล่อไม่ได้อ่ะโอ้โหเจ็บเลยแต่ก็ยังดีนะที่เจ้าตัวคอสโมของเราเนี่ยฮิวให้ผมอ่ะและก็เริ่มทุลักทุเลแล้วนะครับเหมือนว่าน่าจะมีคนโยนเกมอีกหนึ่งคนและนั่นไงจริงๆด้วยโยนเกมทำไมไม่รู้โอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมจีจี้มันหาผมเนี่ยเฮ้ยหลบไปหลบไปอืม ขโมยโอ้โหเสียไปเลยไอ้ไข่ไดโนเสาร์ของผมตอนนี้ก็เหลือยาแล้วเดี๋ยวผมต้องรีบวิ่งแต่มันวิ่งไม่ทันน่ะอุ้ย stamina มันน้อย โอเคแอบแป๊บนึง อืมเก็บลูกอมสีเหลืองก่อนเลยวิ่งโอ้โหวิ่ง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 อ่าแอบแป๊บ คอสโมระวังอุ้ยคอสโมทำไม เอ เอฟ เค อ่ะอ่ะ รอเจ้าตัวนี้เลยใบนี่น้องหมาฝากหน่อยเออผมเสียวเลยแล้วก็เจอยาด้วยนะครับหนึ่งชิ้นเหมือนว่าน่าจะเหลือประมาณ สองสาม คนแหละเพราะว่ามีคนตุยไปหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Yatta ของเราเพราะว่าเขาโยนเกมอีกแล้วนั่นไงตายไปอีกตัวหนึ่งน้องหมาแน่นอนสภาพและอ่ะรอก่อนเลยโอเคสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็เหมือนว่าเราจะเจอยาหนึ่งอันนะขอไว้ก่อนละกัน มาแล้วครับมาแล้วครับผมขอขอก่อนละกันโอเคเหลือแค่สามคนเองนะครับหลังจากนี้เราก็เหลือแค่ฝาแฝดของเราคนสุดท้ายนะที่ยังอยู่รอดกับผมแล้วก็คอสโมหนึ่ง เอช พี ซึ่งคอสโมของเราก็ไม่รู้ว่ามันมียาอยู่แถวนี้เพราะว่าคอสโมของเราเนี่ยกลัวความมืดนะครับเดี๋ยวผมปลอบให้เลยคอสโมนี่โอ้โอ้คอสโมใจเย็นนั่นไงมันมาอีกแล้วรอบที่สองมาทำไมบ่อยไอ้ไฟดับเนี่ยเออผมนี่เครียดเลยขอก่อนละกันปั่นเครื่องเนี่ยเฮ้ยผมเจอช็อกโกแลตอีกแล้วเดี๋ยวผมย่องเบาแป๊บอ้าวเรียบร้อยมามามาแล้วก็เหมือนว่า map นี้นะครับผมจะถูก rework นะเท่าที่ผมจำมาได้อะเพราะว่าเขา rework ตรงนั่นอ่ะอ่าเดี๋ยวผมไปดูเลยตรงนั้นอ่ะอ่าตรงนี้เขา rework มานะครับเหมือนว่าเขาน่าจะเอาอะไรออกไม่รู้น่ะเหมือนที่กั้นน่ะออกไปนะครับผมประมาณ สองสาม อันน่ะบอกเลยว่าตรงนี้นะครับผมจะโดน Twisted เล่นงานบ่อยมากเออโคตรน่ารำคาญมากเลยสำหรับตรงนี้มาเคลียร์เรียบร้อยแล้วก็โอ้ my god ทำไมผมได้ช็อกโกแลตสองอันกันเลยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับผมดูสภาพอือ โอ้โหกล่องช็อกโกแลตมา สองสาม อันเลยนะ ทำไมดวงดีขนาดนี้ทำบุญวัดไหนกันแต่ว่าผมขอใช้กันเลย มาใช้ให้หมดโอเค มันเหลืออู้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  jump scare ตัวไหน jump scare ใส่ผมโอเค ตอนนี้เราก็ใช้ช็อกโกแลตไปประมาณสิบชิ้นเลยพอดีมัน drop เยอะเลยนะครับผมแล้วก็ดวงดีโคตรๆเลยนี่ฝาแฝดเธอเชื่อไหมว่าฉันได้ช็อกโกแลตสองอันน่ะฉันไม่เชื่อหรอก พอดีฉันไม่เห็น ก็เรื่องของเธอนะอ่ะเคลียร์ตรงนี้เลยสองเครื่องสองเครื่องสามเครื่อง โอ้ my god คอสโมของเราตัวเย่ไม่นะ healer ของเราตุยไปแล้วโอ้โหต้องไว้อะไรให้เขาเลยนะครับผมประมาณสามวินาทีเพื่อให้เขาเนี่ยไปสู่สุคตินะโอเคเรียบร้อยไอ้ย่าไฟดับชั้นที่สิบสามโอ้โหถี่เกินแล้ว อู้จีจี้ไม่โอ้โห ไม่นะจีจี้จีจี้ขโมยช็อกโกแลตของผมไปแล้วไม่นะเศร้าเลยแต่ว่าตอนนี้นะครับผมโดนได้ล่าจากไอตัว Twisted ตัวไหนไม่รู้มาอีไลจีจี้ยาอุ้ยไม่ ผมเสียยาไปอะไรวะเนี่ยอีนี่ขโมยของเอาซะผมยาหายเลยอ่าขอเก็บไอเทมก่อนละกัน แก้ขัดแป๊บ แล้วใครเห็นผมไม่รู้อ่ะเฮ้ยจีจี้แล้วเหรอ อืมมาไม่หยุดไปไม่พอแคมป์เก่งแถวนี้เออ อืมใครเห็นอ่ะทีช่าอีกแล้วสี่ห้ารอบติดกันแล้วนะครับผมตอนเนี้ยนี่เพื่อนเพื่อนก็ดูแลตัวเองด้วยนะเดี๋ยวฉันจะปั่นเครื่องตรงนี้ก่อนละกันแต่หวังว่าจีจี้ของเราเนี่ยจะไม่มาแถวนี้นะผมรู้สึกแบบว่าทำแม่นทำแม่นยังไงไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเคลียร์ตรงนี้กันเลยดีกว่านะข้างหน้าสุดหรือข้างหลังสุดไม่รู้ โอเคเรียบร้อยขอเก็บก่อนละกัน ลูกอมเกลือแล้วก็นี่ด้วยลูกอมสีม่วงมันก็เกลือเหมือนเดิมหลบก่อนจีจี้จีจี้ระวังเอ้าเพื่อนเพื่อนตัดหน้าจีจี้ทำไมอ่ะโอเค รีบกลับรีบกลับโอ้ยโอ้โห ดักเก่งแถวนี้แล้วก็ตัวเย่ไปหนึ่งคนแล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็ต้องโซโล่ไปแล้วนะครับผมคนเดียวเลยนะถึงชั้นที่ยี่สิบว่าจะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าในตีนี้นะครับผมตัวเย่ไปชั้นที่เก้ากันเยอะมารีบปั่นรีบปั่นรีบปั่นถูๆไถๆปั่นแบบว่าติด speed แล้วนะครับผม โอ้ my god ผมได้อีกแล้วช็อกโกแลตเยอะเกินสงสัยตอนนี้ผมจะเป็นเบาหวานแล้วพอดีช็อกโกแลตมาเพียบเลยมาประมาณ สี่ห้ารอบแล้วนะครับสภาพก็จะกลายเป็นคนอ้วนแล้วนะครับผมเออยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าคือมันได้บ่อยมากเลยนะว่าผมเจอยาผมขอเก็บก่อนแล้วกันมาแล้วตอนนี้ Twisted โอ้ my god ยาสองอันอะไรกันครับเนี่ยทำไมมันเยอะขนาดนี้เหลือจะเชื่อเลยคือพอผมเล่นโซโล่นะครับรู้สึกแบบว่าของดีเนี่ยจะมาถี่มากเลยนะครับผมใครหลายคนน่าจะเป็นกันนะแต่สำหรับผมก็เป็นเหมือนกันอยู่ดีๆนะครับผม dandy ก็ขายยาบ้างพอเวลาเล่นโซโล่เนี่ยหรือไม่ก็เจอยา medkit ขนาดใหญ่นะครับประมาณ สองสาม อันน่ะเอออะไรประมาณนั้นน่ะผ่านไปชั้นที่สิบห้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าในชั้นที่สิบหกนะครับก็จะเป็นด่านอะไรไม่รู้ซึ่งผมเดาได้เลยว่าน่าจะเป็นแอสโตหรือไม่ก็เชลลี่แต่ผมอยากจะเจอห้องเชลลี่ซะมากกว่านะเพราะว่าห้องเชลลี่นี่แหละโดนปรับใหม่มานะมีไอ้ไดโนเสาร์เพิ่มมานะครับผมตรงไอ้นั่นน่ะโถงใหญ่ๆนะครับอ่าแต่ไม่รู้ว่าจะได้ห้องอะไรขอเช็คกันเลยแต่ว่าผมได้ยินเสียงดังขนาดนี้น่าจะเป็นแอสโตแน่นอน แล้วก็เหมือนว่าในด่านนี้นะครับก็โดน nerf นะอ่า nerf ตรงกลางนะครับตรงที่มีเครื่องปั่นสองเครื่องนะครับผมอ่าโดน nerf มาเอาไอ้นี่ออกนะครับผมไอ้ที่กั้นเนี่ยอ่าไอ้ชั้นวางนะครับผมออกไปบอกเลยว่าผมนี่คือลำบากแน่นอนเดี๋ยวผมขอรีบไปเคลียร์ตรงนี้เลยดีกว่านะก่อนที่ Twisted เนี่ยจะเห็นผมนะครับอีกแค่เครื่องสุดท้ายเองแป๊บเดียวบอกเลยว่าเล่นตัวนี้นะครับผมโซโล่ได้ยาวเลยประมาณชั้นที่สามสิบกว่านะครับซึ่งอาจจะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้
Okay.
เออทุกคน ผมจะเก็บไอเทมดีไหมอ่ะหรือจะปล่อยมันไปอ่ะคือผมได้ไอ้นี่มาอีกแล้ว ช็อกโกแลตกล่องโอ้โห ทำไมมันต้องออกตอนนี้ปันปันทูทูไทยๆตอนนี้ยาของผมก็อยู่ที่สามอันเลยคือผมไม่ได้เจ็บเลยนะครับผมสงสัยน่าจะได้ใช้ในด่านต่อไปแน่นอนอ่ะผมน่าจะเดาได้อ่ารีบรีบรีบในชั้นที่สิบแปดนะครับผมผมพูดจริงๆซะด้วยโอ้โหห้องเชลลี่นะครับแล้วก็ในชั้นนี้นะครับมีน้องหมาด้วยนะครับหมาพิโบแล้วก็เจอช็อกโกแลตขนาดใหญ่หนึ่งอันแต่ผมขอดองไว้ก่อนแล้วกันนะมาน้องหมาของเราก็เดินไปทางนี้แหละ กระดึบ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 โอเค ทางสะดวกแล้วนะครับอ๋อนี่ก็เลยเคลียร์ให้หมดทุกเครื่องนี่ไง map ปรับใหม่นะครับผมเพิ่มไอ้ไดโนเสาร์มานะครับซึ่งไดโนเสาร์ก็คือพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ผมน่าจะเดาได้เลยว่าน่าจะเป็นไดโนเสาร์คอยาวนะอ่าเนี่ยคือเหมือนไดโนเสาร์คอยาวเลยแต่ผมไม่รู้ว่ามันพันธุ์อะไรอ่ะเพราะว่าผมไม่ใช่ติ่งไดโนเสาร์ด้วยอ่ะมันมาแล้วน้องหมาหมาพิบโบมันเห็นผมหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมขอเวลาแป๊บเดียว โอเคเรียบร้อยครับผมเฮ้ยชิบหายแล้วน้องหมาเห็นผมโอเค ไม่นะ โดนเห็นรอบที่สองรีบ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  โอ้เกือบแล้วเราโอเคสองเครื่องตรงนี้ ออกก่อนเอ้ยที่แกนที่แกนโอ้ยโดนตบซับไม่นะไม่รู้เลยว่าทีแกนมันล่าผมอ่ะเอ้ย เศร้าเลย มาไม่เป็นไรเสียยาไปก็ไม่เป็นไรนะครับผมแล้วก็เสียเทปไปก็ไม่เป็นไรเหมือนกัน พอดีเทปมันเยอะอุ้ยหมาเห็นผมอีกตัว อย่านะหมา โอ้เมื่อกี้ขู่อย่างโหดเลยขอเคลียร์ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมแป๊บเดียวขอเรียบร้อยแล้วก็ช็อกโกแลตด้วยนะครับผมขอย่อยก่อนแล้วกันมาเรียบร้อยโอเคสบายสบาย easy นะครับสำหรับเจ้าตัวติเมตาของเราอย่างเจ้าตัวนี้เลย Yatta นะครับหรือตัว Yatta เรียกชื่อรถอีกแล้วเดี๋ยวโดน Yatta กันนะครับผมพอดีฟันเธอมันแหลมยื่นออกมาเหมือนฟันเหยินเลยนี่แมวฉันไม่เหยินนะฉันแค่ฟันยื่นออกมา อย่าให้ฉันโกรธนะเดี๋ยวฉันกัดหัวนายเลยอุ้ยขอโทษนะครับอย่าทำผมนะผมแค่แซวเฉยๆมาเหลืออีกเครื่องสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะรีบปั่นก่อนเลยดีกว่านะมารีบปั่นรีบปั่นก่อนที่เราจะหนีแล้วก็โอ้ my god ได้ช็อกโกแลตมาแล้วขอวิ่งก่อนแล้วกันอุ้ยโกโจไม่เสียเลือดไปเลยโอ้โหแล้วก็เสียยาไปด้วยโอเคแล้วก็ในชั้นนี้นะครับผมสีหน้า dandy ของเราเนี่ยก็จะเริ่มโกรธแล้วนะครับเหมือนว่าผมน่าจะได้เล่น Dandy Run ในชั้นที่ยี่สิบหรือเปล่าไม่รู้ ซึ่งบอกเลยว่าโคตรท้าทายจัดๆเลยมาแหละ Dandy Run หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าน่าจะไม่มีเสียงของดนตรีนะมีแค่ตัวอะไรไม่รู้น่าจะเป็นตัวธรรมดาหรือเปล่าอ่ะป๊อปปี้ บล็อกเทนเหรอกุ้งด้วยโอเคกุ้งป๊อปปี้แค่เนี้ย มีประมาณนี้เลยแล้วก็ใส่จำผมขอก่อนเอาละเหมือนว่าผมเจอยาแล้วนะครับผมขอเก็บก่อนละกันโอ้โหดวงดีแล้วสงสัยน่าจะได้ถึงชั้นที่สามสิบแน่นอนพอห้องเจลลี่ปรับใหม่มานะครับรู้สึกแบบว่าเราจะปั่นเครื่องได้ง่ายขึ้นแล้วก็หาเครื่องปั่นได้ง่ายขึ้นด้วยเออเพราะว่าเขาเอาไว้ตรงถุงใหญ่ๆนะครับโคตรเยอะเลยส่วนใหญ่นะแต่ตรงกลางนะครับผมแค่ไม่ได้เอามาเลยคือน้อยครั้งนะครับที่เขาจะเอามาเดี๋ยวเครื่องสุดท้ายนะครับก็หนีไปแล้วโอเคเรียบร้อยผมขอใช้เทปก่อนเลยนี่เลย มาวิ่งวิ่งวิ่งตอนนี้ติด buff โกโจไปนะครับผมขโมยโคล่าขวดไปเลยมาวิ่ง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 อู้กลับแล้วโหกุ้งโอเคและก็ในตอนนี้นะครับก็ถึงชั้นที่ยี่สิบเอ็ดสักทีแล้วนะครับผมผ่านยี่สิบชั้นแหละแล้วก็เหมือนว่าในชั้นนี้นะครับผมได้ยินตัว main ตัวหนึ่งนะซึ่งนั่นก็คือแอสโตนั่นเองเนี่ยได้ยินเสียงกระทืบเท้านะครับเบาๆอย่านะ แล้วก็หนีก่อนเลยโอ้โหแอสโตล่าผมแล้วหนีก่อนเลยนะครับผมวิ่งแล้วแอบแป๊บนึงแอบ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 แอสโตแอสโตจะมาไหมไม่มาไปสักที โอ้ไม่นะแอสโตเล่นผมแล้วมาแล้วโอ้โหคอสโมด้วยโอ้โห อ่าไปสักทีผมขอละกันอย่ามาแถวนี้นะแอสโตโอ้ยโอ้ยชิบหายโอ้ยไม่นะโอ้โห เมื่อกี้ skill check ขึ้นแล้วก็เหมือนว่าตอนที่ผมเจ็บเนี่ยเธอจะ drop ช็อกโกแลตขนาดใหญ่มาหนึ่งอันด้วยนะเออก็ถือว่าดี ดีมากๆเลยสำหรับผม อ่าขอก่อนละกันปั่นเครื่องแล้วก็ใช้เทมให้หมดนะครับผมไอ้ตรงพื้นอ่ะมัน drop สี่ชิ้นเลยอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอหนีก่อนละกันผมรู้สึกแบบว่าผมชอบเธอมากขึ้นแล้วนะเพราะว่าเธอโคตรตึงเลยคือปั่นเร็วแถมหนีได้แล้วก็เอาตัวรอดได้ดีหนีจากตัวธรรมดาได้เลยนะครับผมอุ้ยขอบคุณค่ะเดี๋ยวฉันจุ๊บเลยมาชั้นที่ยี่สิบสามก็เหมือนเดิมเครื่องปั่นไปเครื่องโอ้โหรู้สึกแบบว่าผมเล่นตัวนี้นะจะตึงไงก็ไม่รู้นะครับผมแต่พอผมเล่นตัวอื่นนะครับผมรู้สึกแบบว่าผมตุยในชั้นที่ยี่สิบกว่าๆนะอ่ายี่สิบยี่สิบเอ็ดอุ้ยกุ๊บโอ้โห ไม่นะกุ๊บ ไอตัวดึงนี่ทำผมซะแย่เลยมาเคลียร์ตรงนี้กันเลยขั้นสุดท้ายขอเคาะก่อนละครับอ่าเรียบร้อยโอเคตอนนี้เราก็ถึงชั้นที่ยี่สิบสี่แล้วแล้วก็ dandy ของเราก็ขายยาเหมือนเดิมโอ้โหเสนอของดีแล้วแต่ผมรู้สึกว่าผมอยากเล่น dandy Run นะโอเค dandy Run รอบที่สามมาไหมหรือไม่มานะครับก็ต้องพึ่งดวงนั่นไงมาแล้วนะครับผม dandy Run ในชั้นที่ยี่สิบสี่ โอ้แล้วก็ในชั้นนี้นะครับมีเชลลี่ด้วยว่ะ อืม เฮ้ยใครเห็นน่ะเฮ้ย dandy เห็นผมโอ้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 มาแล้วมาแล้ว dandy โอ้โหไอหัวล้านมาแล้วโอเคหนีทันแล้วนะครับผมแต่ก็ต้องรอประมาณหลายวินาทีนะครับแล้วก็สงบสติอารมณ์เหมือนเดิมโอเครีบเคลียร์รีบเคลียร์ก่อน dandy จะรู้ตัวใครเห็นน่ะ เฮ้ยทีแกอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเสียวเสียวเลย dandy แล้วก็ตรงหน้านี้นะครับเจอเชลลี่ว่ะโอ้โหเสือชิบหายแล้วเสือมาแล้วโอ้โหเสือ เสือมันจะตามตูดผมแล้วแต่ผมขอเก็บลูกอมกันเลยโอ้โอเคโอ้ยโอ้โห ตุยแย่ครับผมเมื่อกี้นี้โดน dandy ดักเฉยเลยนะโอ้โหจบเลยนะครับผมผมทำไม่ได้ถึงยี่สิบสามชั้นเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะแล้วก็ Encounter Twisted ไปทั้งหมดประมาณนี่เลยห้าสิบห้าตัวนะครับแล้วก็ Eco ที่ได้มานะครับผมก็อยู่ที่ เจ็ดร้ ร้อยหกสิบสี่ นะครับผมอ่าก็จะมีประมาณนี้เลยสำหรับเจ้าตัวพิยาต้านะครับผมหรือเจ้าตัว Yatta นะตัว meta ของเรานะครับผมที่บอกเลยว่าโคตรโกงและก็โคตรดีเลยนะเห็นหลายคนนะครับบอกกันมาเยอะโดยส่วนตัวผมแล้วก็คิดว่าตัวนี้นะครับผมก็เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยแล้วก็น่าใช้เลยนะครับผมสำหรับแบบว่าสายโซโล่แล้วก็สายแบบว่าเล่นตี้นะโอเคก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับกับ
Okay.
dandyworld ไปแล้วนะครับผมสวัสดีด้วยนะครับ บ๊ายบายไปแล้วบอกเลยว่าการเล่นตัวนี้นะครับโคตรตึงและก็โคตรดีเลยผมชอบมากกดไลค์ให้เลยสิบเต็มสิบ